สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะพาทุกคนมาดู สัตว์ทะเลที่อันตรายเวอร์วัง อย่าเยี่ยงกายเข้าไปใกล้เด็ดขาด ถ้าไม่งั้นชีวิตคุณจะหาไม่ ก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องนี้กันด้วยนะคะ ปลาที่มีรูปร่างเรียวยาวนี้เป็นหนึ่งในปลาที่อันตรายต่อมนุษย์มากที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงปลาทะเลที่มีความอันตรายต่อมนุษย์ หลายคนคงนึกไปถึงปลาฉลามตัวโต ที่อาจโจมตีคุณได้ในยามที่คุณลงไปทำกิจกรรมทางน้ำ แต่คุณอาจไม่รู้ว่าปลาตัวเล็กมีรูปร่างเรียวยาวนี้ จะเป็นหนึ่งในปลาที่มีความอันตรายต่อมนุษย์มากที่สุดในโลก หรือคนไทยเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลาเต็กเล้งถือเป็นปลาที่มีจุดเด่นในเรื่องของรูปร่างลักษณะที่เรียวยาว เช่นเดียวกับปากของมัน และมีฟันเล็กแหลมคมจำนวนมาก ที่เรียงรายดูน่ากลัว แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณควรกังวล เพราะปลาเต็กเล้งจะหากินกับปลาตัวเล็กเท่านั้น แต่ความน่ากลัวของปลาเต็กเล้งก็คือจะงอยปากที่แหลมคมและความเร็วที่เหลือเชื่อ ประกอบกับสัญลักษณ์นิสัยของมันที่ชอบว่ายอยู่บริเวณผิวน้ำ บางครั้งก็ชอบกระโดดข้ามเรือมากกว่าที่จะว่ายไปรอบๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณควรกลัวปลาชนิดนี้ ปัญหาคือพวกมันสามารถกระโดดขึ้นจากผิวน้ำด้วยความเร็วสูงถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อะไรก็ตามที่กีดขวางเส้นทางการกระโดดของพวกมัน ก็อาจได้รับความเสียหายได้ และอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลย แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นมนุษย์ล่ะจะงอยปากแหลมๆของมันสามารถทำให้คุณบาดเจ็บหนัก หรือบางครั้งคุณก็จะไปสวัสดีกับท่านยมได้เลยค่ะ ในความเป็นจริงแล้วปลาเต็กเล้งไม่ใช่ปลาที่มีความก้าวร้าวแถมยังตื่นคน และไม่ใช้การโจมตีด้วยการพุ่งแทง พวกมันแค่ขี้ตกใจและบินขึ้นจากน้ำด้วยความเร็วที่สูง เป็นการตอบสนองตามธรรมชาติต่อสิ่งที่ขวางทางหรือสิ่งเร้าต่างๆ เช่นแสงไฟสว่างจ้าในตอนกลางคืน ชาวประมงที่ออกหาปลาตอนกลางคืน และนักดำน้ำทั่วพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกต่างมีความเสี่ยงต่อการโดนโจมตี โดยไม่ได้ตั้งใจของฝูงปลาเต็กเล้งที่กระโดดเข้ามาหาแหล่งกำเนิดแสงสำหรับชุมชนชาวเกาะแปซิฟิก พวกมันมีความเสี่ยงยิ่งกว่าปลาฉลาม เนื่องจากวิถีชีวิตของพวกเขา คือการออกหาปลาตามแนวปะการังน้ำตื้น และการอยู่บนเรือที่มีกาบเรือต่ำ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีรายงานเกี่ยวกับผู้คนที่ถูกโจมตีโดยปลาเต็กเล้ง เช่นเด็กชายชาวอินโดนีเซีย ที่เดินทางไปตกปลา แต่ถูกปลาเต็กเล้งกระโดดเข้ามาที่คอ แต่โชคดีที่เขารอดมาได้ ส่วนในเวียดนามเองก็มีเคสที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว ชาวรัสเซีย ฟันที่แหลมคมของมันฝังลงในไขสันหลังของเธอจนเป็นอัมพาต ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ากันเลยทีเดียวเชียว ส่วนในไทยก็เคยเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงกับนักเรียนหลักสูตร หน่วยรบพิเศษของนาวิกโยธิน แห่งกองทัพเรือหรือหน่วยรีคอน ที่ถูกปลาเต็กเล้งพุ่งชนบริเวณลำคอจนถึงแก่ชีวิต ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับปลาชนิดนี้มากจนเกินไป เพราะโอกาสที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ในลักษณะนี้ถือว่าน้อยมาก แต่หากคุณได้เห็นภาพของผู้คนที่โดนปลาเต็กเล้งพุ่งเข้าใส่ ที่เราไม่สามารถนำเสนอได้ รับรองว่าคุณจะไม่กล้าลงเล่นน้ำหรือเฉียดเข้าไปใกล้มาอีกเด็ดขาด กบลูกดอก กบลูกดอกสีน้ำเงิน นั้นเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าฝน ในทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เป็นกบที่มีสีสันสวยงาม แต่พิษของมันร้ายแรงมาก พิษของกบลูกดอกหนึ่งตัวสามารถฆ่าคนได้ถึง 10 คน และหนู 20,000 ตัว พิษของมันเพียง 5 ไมโครกรัม เท่ากับปลายเข็มก็สามารถฆ่าคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ ๆ ได้ พิษของมันถูกนำมาใช้ในลูกดอกอาบยาพิษของอินเดียแดง มันจึงถูกเรียกว่ากบลูกดอกนั่นเองค่ะ ปลาหินท่าทางจะแพ้อย่างขาดลอย แต่ถ้าแข่งกับเรื่องความรุนแรงของพิษแล้วล่ะก็ เจ้าปลาหินไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน มันได้ชื่อว่าเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของปลาหินนี้จะอยู่ในหนามของตัวมันเอง มีคนบอกว่าถ้าคุณโดนมันแทงเข้าแล้วก็ คุณจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเท่าที่มนุษย์จะเจ็บได้เลย นอกจากจะเจ็บสุดๆแล้ว มันจะทำให้คุณเป็นอัมพาตแล้วก็ตายได้ในที่สุด ปลาหมึกแหวนน้ำเงิน ปลาหมึกแหวนน้ำเงินนั้นมีขนาดที่เล็กมาก ขนาดประมาณลูกกอล์ฟเท่านั้นเอง แต่ขนาดไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรุนแรงของพิษมันเลย เพราะพิษมันสามารถฆ่าคนได้ภายในไม่กี่นาที และที่สำคัญมันยังไม่มียาแก้พิษ ถ้าโดนปลาหมึกแหวนน้ำเงินกัดแล้วก็ คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรมากหรอก แต่ว่าพิษมันจะเริ่มทำลายระบบประสาทของคุณ หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกอ่อนแอ และคุณก็จะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ระบบการหายใจจะเริ่มล้มเหลว หลังจากนั้นก็ตายลงในที่สุด แล้วก็เป็นซอมบี้ล้อเล่นค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับสัตว์ทะเลที่อันตรายน่ากลัว อย่าย่างกายเข้าไปใกล้เด็ดขาด ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องนี้กันด้วยนะคะ